เรา KS เนี่ยก็มีการจัด KS Expert Series นะครับเป็น IE Day Industrial Estate Day นะครับหัวข้อที่ตั้งไว้ก็คือ Today's Reality Tomorrow's Vision นะครับก็ได้รับเกียรติจาก ผู้บริหารระดับท็อปของสามหน่วยงานหลักทางด้านอุตสาหกรรมนะครับก็คือมีทางคุณเกรียงไกรเธียรนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณนฤทธิ์เทิดสถิรศักดิ์นะครับก็ เลขาธิการ บี โอ ไอ นะครับแล้วก็คุณจรีพรจารุกรสกุล ซี อี โอ ของ ดับเบิลยู เอช เอ ก็มาร่วมให้ข้อมูลกับลูกค้า ของเราทั้งส่วนที่เป็น กองทุนนะครับแล้วก็ลูกค้าเวลนะครับ โดยในภาพรวมๆเนี่ย จริงๆสถานการณ์ตอนนี้ก็ถ้าเกิดดูราคาหุ้นก็โอ้โห ดูลดลงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ Investor ค่อนข้างที่จะ ให้น้ำหนักในกลุ่มนี้น้อยเพราะว่าความเสี่ยงที่ดูระยะสั้นถึงกลางเนี่ยที่ดูมีความไม่แน่นอนสูงแต่ว่าสิ่งที่เราสรุปได้จาก meeting สามเรื่องนะครับ เอ่อเราคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในในในส่วนที่เป็นพื้นฐานแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับแล้วอาจจะนำไปสู่ในส่วนของ Outlook ตามหัวข้อที่เราได้ตั้งไว้เนี่ยค่อนข้างชัดนะครับ ก็คือ Short Term เนี่ยทุกคนก็สรุปเหมือนกันแหละว่าในส่วนของ ยู เอส Trade Tariff Issue เนี่ย มันมีความไม่แน่นอนเยอะ วันหนึ่ง ว่าอย่างหนึ่งอีกวันหนึ่งสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ จากฟ้าหน้ามือเป็นหลังมือนะครับแล้วก็ในมุมของตัวเลขเองจริง <coughs> ตอนนี้ก็ยังไม่มีประเทศไหนในโลกที่สามารถเข้าไปคุยกับอเมริกาจนได้ finalize ออกมาเต็มที่ แต่ว่า สุดท้ายเนี่ยทุกคนก็มองว่าประเด็นนี้เดี๋ยวก็คงจะมีการคลี่คลายไป คลี่คลายในที่นี้ก็คือ จบลงแต่ Impact ยังไม่รู้ว่าคืออะไรคือคือวันหนึ่งมันต้องสรุปออกมาแหละว่าตัวเลขเท่าไหร่แต่ว่า เอ่อ impact มันแตกต่างกันคือถ้าเกิดว่ามันยังยืนอยู่สูงแบบนี้
อืม
<coughs> ก็คงจะกระทบกันหมดซึ่งทุกคนก็คิดว่ามันจะกระทบเศรษฐกิจโลกโดยรวมเนี่ยไม่น่าจะยืนสูงขนาดนี้มันต้องผ่อนลงมาคือหนึ่งเนี่ยทุกคนมองว่ามันจะผ่อนลงมาจากตัวเลขปัจจุบันที่อยู่ในในแต่ละประเทศทั่วโลกนะครับเพราะสุดท้าย impact มันกลับไปที่อเมริกาซึ่งเราคุยให้ฟังอยู่ตลอดอยู่แล้ว สองเนี่ย ดีกรีของ Impact ที่ลดลงของแต่ละประเทศอาจจะไม่เหมือนกันคราวนี้มันก็มาโฟกัสกันว่าที่เมืองไทยกับเพื่อนเพื่อนเราเนาะที่ที่เป็นทั้งคู่ค้าทั้งเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นคู่แข่งด้วยเนี่ยอย่างเวียดนาม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขา สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เรา สาม สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าสุดท้ายมันลงมาในเลเวลที่ว่าไทยยังต่ำกว่าเวียดนามอยู่นะครับ ก็จะยังคงเป็นสภาวะเดิมที่เราก็ยังสามารถใช้ competitive advantage ต่างๆนะครับที่เรามีเหนือกว่าเขาในบางด้าน เขาก็อาจจะมีเหนือกว่าเราในบางด้านในการที่จะแข่งขันกันต่อไปได้ด้วยความสบายใจกว่า
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันออกมาแล้วมันแบบเท่ากันหรือว่าเราสูงกว่าเขา อันเนี้ยก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับในเรื่องของการปรับตัวในระยะสั้น แต่สุดท้ายเท่าที่ฟังเนี่ยส่วนตัวพี่คิดว่ามันจะปรับเข้าหา equilibrium ในวันใดวันหนึ่ง คือมันเป็น short term risk ที่ใหญ่ที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าสุดท้ายมันจบฉะนั้นทุกคนคิดรู้แหละว่ามันเกิดขึ้นแต่เดี๋ยวมันก็จะจบแล้วก็คลี่คลายไปเรื่องนี้ก็เดี๋ยวก็ไปปรับตัวกัน อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่หนึ่งแต่ทุกคนก็ยังมองดีว่าเอ้ยมันไม่ได้เป็นประเด็นระยะยาว แต่สิ่งที่ investor ตอนนี้พยายามที่จะมองให้มันเป็นภาพ longer term มากขึ้นเนี่ย จริงๆ ถ้ามองข้าม trade tariff ไปมันมีเรื่องอื่นอีกเยอะเลยนะ ที่มันเป็น structural change ที่มันอยู่ในระยะยาว ทั้งในเรื่องของตัวที่เป็น trade war คืออเมริกากับจีนก็คงจะไปเรื่อยครับ นอกจาก tariff แล้วมันก็มีเรื่องอื่นเข้ามา มีประเทศอื่นๆอีก มี trade มีมี tech war ด้วยนะครับ มีเรื่อง geopolitical tension ที่มันเกิดขึ้นทั่วโลก แล้วมันก็นำมาซึ่งการแบ่งแยกค่ายของประเทศต่างๆ ทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีเรื่อง global warming ซึ่งในที่นี้ทางท่านประธานสภาอุดใช้คำว่า global boiling นะครับ มันก็จะเป็นไปสู่ในเรื่องของ green ในเรื่องของตัวที่เป็น อี เอส จี ต่างๆนะครับที่ที่มันจะต้องเป็นภาพระยะยาวรวมถึงในเรื่องของเทคโนโลยี disruption เรื่อง เอ ไอ ที่เข้ามา ซึ่งตอนนี้เขาก็วิ่งแข่งกับเราเขาเตะบอลได้เขาต่อยมวยได้ครับเขาเริ่มจะมีความคิดเป็นของตัวเองแล้ว มันก็เป็นเรื่อง structural change พวกนี้เราต้องทำอะไรไป support พวกเขานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองข้าม trade war ไอ้โทษทีครับ tariff ไปว่ามันจะจบ แต่ว่าโอเคมันก็เป็นความเสี่ยง มามองในเรื่องระยะยาวเนี่ยในภูมิภาคต่างๆทั่วโลกเนี่ยสุดท้าย Southeast Asia ก็จะเป็นภูมิภาคที่ดูเหมือนว่าจะมีความน่าสนใจแล้วก็ได้เปรียบเชิงการแข่งขันในการที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเองในภูมิภาคนี้ก็มีหลายประเทศเนี่ยก็ต้องมาแข่งกัน ไทยก็เด่นอย่างหนึ่งเวียดนามอย่างหนึ่งอินโดก็พยายามทำมาเลก็พยายามทำต่างๆ
ครับ
แต่ว่ามันก็คือภาพยาวก็คือมาที่ภูมิภาคนี้ เพราะฉะนั้นไทยเองเนี่ยก็จะมีศักยภาพในหลายด้านนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องอัปเกรดนะครับประเทศต้อง transform ประเทศในเรื่องของ supporting ต่างๆ ที่จะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเข้ามาทั้งในเรื่องของ tax incentive non tax incentive infrastructure ต่างๆ human resource นะครับเพื่อที่จะทำให้เรา match กันกับในส่วนของ demand ใหม่ ของ new industry ซึ่งซึ่งรัฐบาลก่อนอาจจะพูดว่า new S curve นะครับเป็นพวก tech เป็นพวกดิจิตอลเป็นพวกเอ่อ robotic เป็นพวกเอ่ออาหารแปรรูปต่างๆ พวกนี้จากเดิมที่เราเนี่ยอยู่ในเขาเรียกอะไรเป็นเป็น midstream เป็นหลักนะถ้าเกิดดูนี้เป็นยกตัวอย่างที่บอมโชว์ขึ้นมาครับมันมีทั้ง upstream midstream แล้วก็ downstream เนี่ย เราอยู่ใน midstream เยอะ อันนี้คือในในในยกตัวอย่างของตัวธุรกิจ semiconductor และอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยพวกนี้มัน value add มันน้อยนะครับเราก็ต้องพยายามที่จะอัปเกรดตัวเองขึ้นไปเพื่อที่จะได้เป็นธุรกิจที่มี high value add เพราะว่าใช้เงินน้อยลงทุนน้อยได้ส่วนเพิ่มมากนะครับก็เช่นธุรกิจยาเป็นต้นนะครับก็มีการยกตัวอย่างแบบสมุนไพรนะครับแทนที่จะเราเป็นคนผลิตใช้ของเราแล้วก็ส่งออกไปในแบรนด์คนอื่นเฮ้ยถ้าเกิดเราทำขึ้นมาเองได้มันก็จะดีมันก็มีตัวอย่างเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำต้องคือต้องคือต้องอัปเกรดแล้วก็ transform ซึ่ง ทางหน่วยงานทาง บี โอ ไอ สภาอุดนะครับก็ทำงานกันอย่างเต็มที่รวมถึงทางตัว corporate อย่าง ดับเบิลยู เอช เอ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสรุปนะครับ ทีนี้ถ้าลงมาที่ในรายละเอียดหุ้นที่ใกล้ตัวมากขึ้นเนี่ย ดับเบิลยู เอช เอ ว่ายังไงนะครับเขาก็บอกว่าโอเคตอนนี้ทุกอย่างเป้าหมายของเขาเนี่ยเขาคิดว่าเขายัง achieve อยู่ แม้ว่าจะเป็นเป้าที่ตั้งมาก่อนต้องลงไปอีกนะ figure ที่หกนะครับเป้าที่เขาตั้งขึ้นมาก่อนที่จะมีในเรื่องของตัว tariff นะครับ so far ตอนนี้เนี่ยเมืองไทยยอดยังไม่ได้เปลี่ยนเลยยังดีอยู่มากอาจจะมีเวียดนามที่ investor อาจจะชะลอการตัดสินใจลงทุนที่ยาวออกไปเพราะว่าตัวเลข trade ไอตัวเลข tariff ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อาจจะแอบดูสูงกว่าสิ่งที่ investor บริเวณตรงนั้นตั้งใจคิดคาดคาดคิดนะครับคือมันสูงกว่าคาดเยอะแล้วก็ต้องยอมรับว่าเวียดนามก็มีการส่งออกไปอเมริกาเยอะเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าในภาพระยะยาวถ้าไม่ได้มองเรื่อง tariff เนี่ย จี ดี พี growth ของเวียดนามที่โดดเด่นประชากรแล้วก็รัฐบาลที่มีความพยายามในการที่จะปรับปรุงประเทศนะครับทั้งการรวมจังหวัดทั้งในเรื่องของการเพิ่ม education ของประชากรแล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มประชากรในระยะยาวแม้ว่าจะเยอะแล้วก็ตามเนี่ยมันก็เป็นตัว
อืม
supporting factor ที่ทำให้เวียดนามเนี่ยในระยะยาวเนี่ยน่าจะดูดีแล้วถ้าไปดูในเรื่องของ structural change เนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่ได้ประโยชน์ ส่วนเมืองไทยเองเนี่ยระยะสั้นไม่ได้รับผลกระทบใดๆนะครับทั้งที่เราคิดว่าควรจะมีแต่ว่าบริษัทว่าตอนนี้ลูกค้าก็ยังเข้ามาเยอะแล้วก็ยังรีบอยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือเป็นเป็นเป็น on the ground จริงๆนะไม่ใช่ภาพใหญ่ที่เรา คิดกันขึ้นมาจากภาพที่เราเห็นจากตัวเลข ยอดขายไตรมาสหนึ่งที่ที่ที่โชว์เนี่ย แปดร้อยกว่าไร่เนี่ยปีนี้เป้า สองพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยบริษัทคิดว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าแค่ลูกค้าสามรายใหญ่ๆที่เขาคุยกันอยู่ยกตัวอย่างห้าร้อยไร่สี่ร้อยไร่พันไร่เนี่ยใน industry ที่เป็น consumer product auto related แล้วก็ในส่วนของ data center ซึ่งก็เป็นธุรกิจที่เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามันมีการพูดคุยค่อนข้างเยอะเนี่ยมันก็จะแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขา achieve เป้านะถ้าเขาสามารถปิดดีลได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นตอนนี้ demand ยังค่อนข้างเยอะแล้วก็เราก็ยังคงคิดว่า ปีนี้ all time high ของ bottom line ที่เราทำไว้เนี่ยน่าจะยังบรรลุได้นะครับ เอ่อ บี โอ ไอ กลับไปนิดนึงก็คือท่านก็ทำงานเยอะแล้วก็เห็นว่า ธุรกิจ อี วี ก็จะเป็นธุรกิจที่ที่ยังอยู่กับเราไปอีกยาวนะครับเพราะเราก็เป็นคลัสเตอร์ใหญ่เกี่ยวกับรถยนต์เมื่อเช้านี้ก็มีข่าวใครเปิดดูก็จะเจอว่ามีการพูดถึงจาก บี โอ ไอ เกี่ยวกับเรื่อง อี วี เมื่อวานนี้ท่านก็มาแชร์เหมือนกันว่าเราเป็นคลัสเตอร์ใหญ่นะครับเราพยายามทำทุกวิถีทางเท่าที่เราจะสามารถทำได้ในการที่จะคงสถานะนี้ไว้แม้ว่าในส่วนรถยนต์มันจะมีการ transform จากเครื่องยนต์ combustion engine นะครับเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยมาเป็นตัว อี วี เราก็พยายามทำให้เรายังคงมี exposure ขนาดใหญ่ในส่วนตรงนี้อยู่ก็มีพยายามคิดทั้ง tax และ non tax ซึ่งมันก็ได้ประโยชน์ได้ผลนะครับก็เดี๋ยวต่อไปก็คงต้องรอดูว่าตัว ต้นน้ำมากกว่านั้นอย่างพวกแบตเตอรี่ที่พยายามดึงเข้ามาเนี่ยมันจะเข้ามาได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นรวมๆสรุปก็คือมีความเสี่ยงระยะสั้นแต่ภาพระยะยาวที่มันมีการเปลี่ยนแปลงของ
อืม
structure แล้วก็มีเรื่องของ ในเรื่องของตัวการเคลื่อนย้ายฐานทุนหลังเนี้ย ในสถานการณ์ที่ฝุ่นตลบแบบนี้ถ้าประเทศไทยตั้งหลักได้เร็วแล้วก็สามารถไปโชว์ศักยภาพและดึงตรงนี้ไปได้มันจะเป็นโอกาสในการที่เราจะรับผลประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงของภาพใหญ่ในวันนี้ครับ
พี่โจครับ ผมแตะนิดนึง ผมขอดูสไลด์ที่จริงๆ คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานนี้ก็มีมีจริงๆมี detail เยอะมากนะครับ เพราะว่าเราอาจจะไม่สามารถสรุปภายใน สาม ชั่วโมงให้มันอยู่ภายในแบบ สิบ นาทีได้ สิบห้า นาทีได้นะครับ ผมถามพี่โจนิดนึงคือตอนนี้ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามียอดขอตัว เอ่อเอาเอาเรามียอด
ผมลงทุน
เอฟ ดี ไอ เนี่ยเข้ามาประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านถูกไหมครับพี่โจ
ครับอันนี้เป็นยอดขอรับส่งเสริมการลงทุนที่ทั้งหมด
คือสอบถาม อ่ะบี โอ ไอ อ่าใช่ครับ
ครับ
สอบถามพี่โจนิดนึงคือตัวเลขตรงนี้ ปีนี้มันท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ มันมีโอกาสที่มันจะโตระดับเหนือ หนึ่ง ล้านล้านได้อยู่ไหม หรือพี่โจคิดว่ามันอาจจะมีการหดตัว เพราะผมอาจจะเกรงว่าสมมุติมันมีการรายงานไปครึ่งปี รายงานไปสามไตรมาสหรือว่าทั้งปีเนี่ย แล้วถ้ามัน drop ลงมาเนี่ย ก็ต้องยอมรับก่อนว่ามันอาจจะเป็น sentiment ลบอ่อนๆต่อกลุ่มนิคม นะครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะ ผมบอกก่อนอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง แต่อาจจะมีแบบเป็น sentiment แบบนี้ คือไอ้ตัวเลขตรงนี้พี่โจคิดว่ามันยังมันยัง on อยู่ไหมครับ
ครับ จริงๆถ้าดูเนี่ยบอมเปิดรูปนี้นี่ดีเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการเปรียบเทียบของยอดเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนทั้งเมืองไทยแล้วก็เวียดนามที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับแต่ว่าหลักมันจะต่างกันทางขวามือจะเป็น
อืม ครับ
ยู เอส ดี นะครับทางซ้ายจะเป็น บาทนะครับถ้าดูไทยเนี่ยมันขึ้นตลอดทางแล้วปีที่แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็น
บาท
all time high ปีนี้เราจะคิดว่าจะ
อืม
all time high ต่อเนื่องแล้วก็ไปเป็นบวกเรื่อยๆเหมือนกับโอ้ผลประกอบการของตัวบริษัทเนี่ยมันพี่คิดว่ามันไม่ง่าย นะครับที่จะไปเพราะว่ามันมันจุดสูงสุดแล้วแล้วก็มันก็มีอะไรเยอะแยะมากมายเข้ามาในปีที่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าแค่สามเดือนแรกของปีนี้ยอด
อืมโอเค
Net Application ก็ สี่แสนสามหมื่น ล้านแล้วคือมันเกินหนึ่งในสามของปีที่แล้วไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูคิดคิดง่ายๆมันก็มีโอกาสที่จะเกินปีที่แล้วแหละแต่ว่าในเชิงของการที่มันได้มาปีที่แล้วมันก็ไม่ได้ง่ายนะมันไม่อยู่ดีเข้ามาเขาทำกันทำงานหนักกันนะครับทั้งในเรื่องของหน่วยงานรัฐแล้วก็เอกชนซึ่งปีนี้เขาก็ยังคงทำงานหนักกันอยู่โดยที่ในเมืองไทยเองเนี่ยตอนนี้ถ้าฟัง
โอเค
Developer ทุกคนทั้งอมตะเองทั้ง ดับเบิลยู เอช เอ เองนะครับก็ตั้งเป้ายอดขายที่ดินอยู่ในระดับสูงเมื่อวานซืนพี่ก็คุยกับอมตะเขาก็บอก สามพันห้าร้อย ปีนี้เขายังมั่นใจว่าจะ achieve ซึ่งเป็น all time high ดับ
อืม
เบิลยู เอชเอสองพันสามร้อยห้าสิบ
อืม
ก็ดูเหมือนจะมี upside แม้ว่าเวียดนามจะอาจจะไม่ถึงเป้าณตอนนี้นะคือคือเวียดนามตั้งเป้าหกร้อยห้าสิบ
ชะลอ อืม
so far อาจจะร้อยไม่ถึงร้อยแต่เมืองไทยตั้งเป้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตอนนี้ก็ได้มาแปดร้อยแล้วอะไรเงี้ยมันก็มันก็คือไทยก็คือจะไปกลบเวียดนามเพราะฉะนั้นตอนนี้เองถ้าถามพี่เนี่ยไอตัวปีที่แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะอยู่ระดับเป็นล้านล้านเช่นเดียวกับปีที่แล้วถ้าดูจาก
อา โอเค
progress ตรงนี้แล้วก็ดูจากทิศทางที่ developer ยังคุยกันอยู่แต่ว่ามันเป็นไปได้ยากหรือว่าเป็นไปไม่ได้ก็ได้ว่าถ้าปีนี้ล้านล้านสองปีหน้าจะล้านสามล้านสี่ล้านห้าไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้
อืม
นะครับก็
อืม
ก็คิดว่ามันเป็นเวฟใหญ่ที่เข้ามาเป็น golden year นะครับอย่างที่ท่านเลขา บี โอ ไอ พูดนะครับส่วนถ้าเกิดเราดูทางด้านขวาเวียดนามที่ทุกคนก็บอกโอ้โหมันดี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 มาตลอดเวลาเนี่ยไอ้สุดท้ายมันดีจริงมันสูงกว่าไทยจริงนะครับเอ่อเขาสามหมื่นกว่าล้านเหรียญก็ตีมาก็เอ่อ
หนึ่งล้าน
อ่าเป็นล้านเป็นล้านล้านล้านใช่ไหมครับ
หนึ่งจุดสามหนึ่งจุดสองอา
งั้นถ้าเกิดเทียบกับปีสองสองสองสามมาเนี่ยเขาก็สูงกว่าเราเยอะแต่ว่าถ้าเกิดปีที่แล้วเนี่ยมันดูใกล้เคียงกันละแล้วถ้าเกิดดูช่วงเอ่อสามเดือนแรกหรือไตรมาสแรกเนี่ยเราแซงเขาไปละแต่ว่าไอ้ที่เราแซงเขาก็เป็นเพราะว่าเราเราดีขึ้นมาเยอะจริงๆและเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะครับก็เห็นว่าเวียดนามค่อนข้างที่จะ
อืม อืม อืม
stable high มาอยู่หลายปีก็จะมีลดลงไปบ้างในบางปีเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเฮ้ยเขาเขาเขาแคปอยู่ตรงนั้นแต่ของไทยมันขึ้นมาเนี่ยเราจะแคปอยู่ที่ล้านล้านไปเรื่อยๆพี่ว่าอาจจะยากนะมันอาจจะเป็นเวฟแล้วมันก็กลับลงมาประมาณสัก เจ็ดแปด
อืม
แสนในระยะยาวเพราะว่าถ้าเรากลับไปดูตัวเลข บี โอ ไอ ที่เขาตั้งเป้ากันในช่วงหลังๆเนี่ยตั้งกัน แปดแสน ล้านต่อปีก็ก็ก็เป็นเป้าที่ที่ไม่น้อยแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่นปีนี้มันดีทางท่านเลขาก็เลยบอกยังไม่อยากจะให้เป้านะครับว่าปีนี้จะขึ้นเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวจะตกใจกันนะครับว่าว่ามันจะสูงมากแล้วก็ไปคาดหวังกันสูงก็คิดว่าก็เป็นปีที่ดีมากๆอีกปีนึงครับ
ครับ ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นเลยว่าหลังๆอ่ะเอ่อบางอุตสาหกรรมก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะดูเสียเปรียบเวียดนามในเชิงของประเทศนะไม่ใช่บริษัทนะครับในเชิงของประเทศแต่บางอุตสาหกรรมเช่น Data Center ที่ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเข้ามาในภูมิภาคบ้านเราเยอะเนี่ยต้องบอกว่ารองๆจากสิงคโปร์มาเลเนี่ยก็คือบ้านเรานะครับซึ่งจริงๆแล้ว demand ของ Data Center เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสเพียงแค่จำนวนที่ดินที่ถูกหรือแม้กระทั่ง ค่าแรงของคนนะครับแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเสถียรภาพ flow ของน้ำแล้วก็ไฟฟ้าซึ่งก็ต้องเชื่อว่านิคมของบ้านเราในฝั่งตัวภาคตะวันออกเนี่ยเมื่ออาจจะไปเปรียบเทียบกับในฝั่งของตัวเบียนหัว ลองทันแบบเนี้ยอาจจะยังดูมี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 ความนิ่งของการจ่ายไฟกับการจ่ายน้ำที่ค่อนข้างดีนะครับพี่โจ้ครับสมมติเราพูดถึงในเรื่องนี้นะฮะซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีแตะๆกันบ้างนะครับว่าอ้าวพอเวลามันมี
ภาษี
ไอ อี ในฝั่งของตัว Data Center มาเยอะเนี่ยซึ่งเราเคยมีการ track record ออกมาก็ในอดีตคือมันอาจจะประมาณสัก ศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายที่ดินของบริษัทพวกนี้นะครับตอนนี้ก็อาจจะขึ้นมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตซึ่งถือว่ามันก็เป็นเทรนด์ณตอนนี้อยู่นะ แต่แบบนี้ครับพี่โจผมสังเกตนิดนึงคือพอเวลามันเป็นสเกลใหญ่ๆของบ้านเรานี่คือสเกลเล็กมากนะแต่พอเวลามันไปต่างประเทศที่เป็นสเกลใหญ่ๆเนี่ยบางบริษัทที่เขามีการลงทุนแบบในระดับแบบเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านแบบนี้เขาเริ่มมีการลงทุนในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของตัวเองแล้วนะ
อา
เขาเริ่มมองว่าเฮ้ยการจ่ายไฟของ
อืม
Data Center เนี่ยเสถียรภาพที่จะแบบแบบนิ่งๆคือแบบนิวเคลียร์เนี่ยแหละคือมันชัดสุดแล้วมันมั่นใจสุด นะครับมันไม่อยากเกิดแบบ power shortage เหมือนตอนยุโรปเมื่อเกิดขึ้นเมื่อหนึ่งถึงสองเดือนก่อนที่แบบอยู่ไฟดับทั้งเมืองอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันก็มีความคิดนี้ขึ้นมาผมถามพี่โจนิดนึงสมมุติว่า
อืม
Data Center บ้านเราสมมุตินะว่ามันไปต่อแล้วมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งตอนนี้สมมุติว่าเราคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยอะ สมมติมันไปมันไปต่อเรื่อยๆเนี่ย ไอ้โรงไฟฟ้าที่เกี่ยวกับ renewable เนี่ย มันมีโอกาสที่จะหยิบยกกันขึ้นมาเล่นเรื่องนี้ไหมพี่โจ
เอ่อ เป็นไปได้ เพราะว่าในในต่างประเทศเนี่ยมันมีคำว่า เอส เอ็ม อาร์ นะครับ Small Modular Reaction ก็คือเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดย่อม
อืม
ซึ่งมันก็
อืม
เอ่อทำขึ้นมาเพื่อ support ในเรื่องของของธุรกิจที่ใช้ไฟเยอะๆอ่ะยกตัวอย่างอย่าง Data Center โดยใช้ เงินลงทุนที่เยอะนะครับ แต่ว่ามันก็คือมี
อืม
reliability ที่สูง แล้วก็คุ้มค่าในเชิง economic นะครับ เมืองไทยเองยังไม่ได้มีการพูดถึงกันเรื่องตรงนี้มากนัก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในภาพระยะยาวแล้วก็มี requirement หรือความต้องการในในมุมของตัวนี้เยอะๆมากๆจริงเนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นแต่ว่า
อืม
ทางนักลงทุนเองคงต้องสื่อสารเนาะกับถ้าเกิดประเทศเราอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่เคยมีคำว่านิวเคลียร์เนาะ
อาใช่
มันก็จะมันก็จะไม่ง่ายในการที่จะ communicate ให้กับชุมชนหรือคนในพื้นที่หรือแม้กระทั่งประชากรที่อยู่ในประเทศก็ตามเหอะ
อืม
ว่าถ้ามันมันมีความไม่ไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลอะไรกับเราอย่าง
อืม
ล่าสุดก็มีข่าวเนะว่ารัสเซียคุยกับพม่าจะไปตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่พม่านะครับเราเราต่อให้ไม่ได้อยู่ในประเทศเราเนี่ยมันก็ไกลมากนะครับเราก็จะมีความกังวลหรือไปสนใจในข่าวนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวนี้เข้ามาคงต้องสื่อสารกันอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวแหละว่า
อืม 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 ๆ เข้าใจ
เออมันเกิดขึ้นมาแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ว่าเป็นไปได้ครับ
ครับ ผมถามพี่โจนิดนึง อันนี้ อันนี้อย่าเพิ่งนะ เราไม่ได้หมายความว่ามันจะอยู่ในบ้านเราหรือไม่ได้อยู่ในบ้านเรานะ แต่ถึงว่าโรงไฟฟ้าตอนนี้ที่ผมกำลังจะถึงคือ Data Center ในบ้านเราถ้ามันบูมขึ้นเรื่อยๆครับ จะถามพี่โจว่าในฝั่งของตัว renewable แบบเนี้ย ไอ้เวลามันจะมีคนมามองรู้สึกว่าเฮ้ย กับ อ่า capacity ในการจ่ายเนี่ยมันพอหรือเปล่า เราต้องมีการลงทุนใน renewable มากขึ้นไหม ในฝั่งของตะวันออกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันจะมีแบบ เอ่อ หุ้นที่มันได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ในเชิงของตัว
โอเค
อ่ะ นิวเคลียร์ นิวเคลียร์ผมตัดก่อนนะ ผมยกตัวอย่างจากสำหรับต่างประเทศ แต่ถ้าในประเทศเนี่ย
อาๆใชๆๆๆ
ลม่ไหม โซล่าไหม แบบนี้ มัน มันจริงๆแล้วมัน
มี
มันได้ไหมพี่โจ
มันได้มันได้เพราะว่า Data Center เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น Hyperscale นะครับแล้วก็โดยเฉพาะมาจากอเมริกาหรือไม่โอเคจีนก็ตามเหอะที่มาถ้าเป็นใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่อง
อืม อืม
Green นะเมื่อกี้เราพูดถึงเนาะว่าโลกเรา global warming เนาะเอ่อทุกอย่างที่ทำขึ้นมามันก็จะได้พวกเขาเรียกอะไรนะคาร์บอนเครดิตตามมา
อ่าใช่ ครับ
ดังนั้นเนี่ยการทำ Data Center ที่ใช้ไฟเยอะเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะต้องมี Green Energy Support อยู่แล้ว และ Green Energy ในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็น
อืม
Green Energy ที่แบบเฮ้ยประเทศไหนมีเยอะ อยู่แล้วฉันไปตั้งแล้วก็ใช้ Green Energy อันนั้นอย่างโซล่าหรือว่าน้ำเข้ามาใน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 ธุรกิจของเขาทันทีแต่ว่ามันต้องเป็น Green Energy ที่สร้างขึ้นมาเพื่อโครงการนั้นโดยเฉพาะ
อืม
เพราะหมายความว่าถ้าเราเกิดเรามี Data Center เข้ามาเยอะๆต้องการเยอะๆมันก็จะต้องมี requirement ในการที่จะต้องสร้างโรงไฟฟ้าพวกนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับดังนั้นเองเนี่ยในมุมของของเรามองนะว่าปกติณณ stage ตรงนี้เองเนี่ย Data Center ส่วนใหญ่เนี่ยที่ยังอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม นะครับตัว Developer เองก็คงจะเป็นคนที่มีส่วน ได้ในเรื่องของการขายไฟให้กับทาง Data Center เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแม้ว่ายกตัวอย่างอย่าง
โอเค
ดับเบิลยู เอช เอ จะมี WAUP ที่เป็นของเขาเองนะครับในคำที่จะทำเซิร์ฟลูกค้าก็คือดูเหมือนว่าจะเข้ากระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาทั้งหมดอยู่ที่เขา
อืม
อมตะที่มีเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเป็น partnership กับ
บีกริม
B.Grimm เพราะฉะนั้นก็จะมี
อืม
part หนึ่งที่มัน overlap กันว่าอ่ะ B.Grimm เขาก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวอมตะก็ได้ด้วย หรือว่าถ้าเกิดอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอมตะแล้วทำ support data center แล้วทำโดย B.Grimm แต่ว่าอมตะอาจจะถือหุ้นในโครงการนี้มากกว่าก็อยู่ที่ negotiation นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวอย่างละ เพราะว่าเมื่อเช้านี้พี่ก็เห็นข่าวว่า B.Grimm เขาก็มีการแถลงข่าวว่าจะมีการสร้าง Data Center เหมือนกันจะมีการลงทุน Data Center เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเห็นละ
อืม
structure ของของของตรงนี้เป็นยังไงไม่แน่ มันอาจจะอยู่ในนิคมอมตะก็ได้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นเองมันก็เห็นละ linkage ว่าสมมติเพื่อนเรา
อืม
partnership ที่เป็นแนบแน่นประกาศออกมา อาจจะเป็นนิคมอาจจะเป็น Data Center ที่ทำโดย B.Grimm ลงในอมตะอมตะอาจจะอาจจะมีส่วนร่วมหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ได้มีการประกาศใดๆออกมาก็เดี๋ยวเดี๋ยวตามข่าวนี้ให้ครับ
โอเคครับ นั่นก็คือภาพรวมของการลงทุนนะครับ พี่โจแตะ recommendation ของ ไอ อี สองตัวระหว่างอมตะกับ ดับเบิลยู เอช เอ นิดนึงครับ
ได้ครับ เพราะจริงๆเรายังมองเป็นในเชิงพื้นฐานนะ คือจริงๆราคาหุ้นลงมาเยอะมากๆแหละ จากในเรื่องของเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเป็นเรื่อง tariff นะครับ ดูราคาหุ้นก็โอ้เหนื่อยจริงๆนะครับลงมาเทรดกันลบ หนึ่งจุดห้า ถึงลบสอง ถึง พี อี แล้วก็ลบสอง ถึงลบสาม ตัว Price per book นะครับอันนี้อาจจะเห็นภาพไม่ชัดถ้าบอมไปที่ figure ด้านหลังที่เป็นตัวกราฟก็จะเห็นว่ามันลงมาเทรดต่ำมากๆ น่าจะเป็น figure ที่ เจ็ด แปด เก้าอะไรทำนองนี้ นะครับมันก็ลงมาต่ำมากๆจริงนะครับ
อ่านี่ครับ
คราวนี้เองเนี่ยสิ่งที่เรามองก็คือว่า downside จากนี้เนี่ยไม่น่าจะเยอะ ยกเว้นว่าไอ้ตัว ตัว tariff มันจะออกมาเยอะขึ้น คือเราต้องโดนเก็บเยอะขึ้นซึ่งเป็นไปได้ยาก เราคิดว่าน่าจะลดลง สองก็คือจบนะครับ จบเท่าไหร่ก็ก็แล้วแต่เดี๋ยวต้องหา equilibrium ใหม่ แต่ว่าราคาหุ้นตอนนี้มันไปรับ ในเรื่องของ trade tariff ระดับนั้นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เท่าที่มองถ้ามัน ease ขึ้น เช่น ไทยลดลงมาเหลือ สิบ สิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวียดนามลดลงมาเหลือ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนี้เนี่ย มันก็จะมีความสบายใจขึ้นในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ยอดขายที่ดินที่มันยังดีอยู่ operating performance ปีนี้ที่ยัง new high ทั้งคู่เนี่ย ก็ทำให้เราคิดว่าตรงนี้มันเป็นจังหวะในการที่จะซื้อมากกว่าที่จะขายแล้วนะครับ แล้วก็ในมุมของเลือกสองตัวเนี่ย จริงๆเราก็ชอบทั้งทั้งคู่แหละ รักพี่เสียดายน้อง แต่ว่าถ้าเกิดให้มองในเชิงของการเป็น pure play ไอ อี developer เนี่ย อมตะอาจจะมีภาษีที่สูงกว่านะครับ ในเชิงของการที่ contribution จากนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีมากกว่าตัว ดับเบิลยู เอช เอ ที่มีความกระจายความเสี่ยงในธุรกิจที่หลากหลายมากกว่านะครับ
อืมโอเคครับ วันนี้ข้อมูลชัดเจน ถ้าใครสนใจติดตามเพิ่มเติมได้ใน paper ของทางวิโจนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ